สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เรามาทำความรู้จักกับภาษา Java นะครับ โดยการที่เราจะทดลองนะครับในการที่จะสร้าง Object ที่ทำการเก็บข้อมูลนะครับที่เป็นประเภทข้อมูลที่เป็น date หรือว่าเป็นเฉพาะวันที่นะครับ ซึ่ง Java ก็เตรียม class เอาไว้ให้เราใช้งานนะครับ โดยในบรรทัดที่ หนึ่ง ครับ เราทำการ import นะครับ เอา library นะครับ java dot util dot date เข้ามานะครับ จากนั้นครับบรรทัดที่สองนะครับ ก็จะเป็นการสร้างคลาสขึ้นมาในภาษา Java นะครับ public class แล้วก็ชื่อ class test หนึ่งนะครับ โดยที่ภายในคลาสครับก็จะมี method main นะครับ public static void main คือการสร้าง method พื้นฐานที่ใช้ Java ทำงานได้สำหรับนะครับคำสั่งที่จะสร้าง Object ขึ้นมานะครับ ในที่นี้ Object ก็จะชื่อว่า current date นะครับ การสร้าง Object ในภาษา Java นะครับ ก็จะใช้คำสั่ง new นะครับ ตามด้วยชื่อ class นะครับ ในที่นี้ก็คือ class date เราก็จะได้ object current date ไปใช้งานนะครับ เมื่อเราทำการ print นะครับ ด้วยการใช้คำสั่ง system dot out dot println นะครับทำการ print object current date และทำการ run เราก็จะได้นะครับ current date ตรงที่ console นี้นะครับ current date ก็คือข้อความที่ถูก print ออกมาที่ console นะครับ แล้วก็จะทำการ print วันที่และเวลานะครับของเครื่องที่ทำการ run นะครับ และนี่ก็คือรูปแบบการใช้งาน Object Date ในภาษา Java ครับ ขอบคุณครับ